เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพ่อกับฉันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความทรงจำกับพ่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครอบครัวอบอุ่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิตประจำวันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวีไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกิจกรรมกับพ่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอบอุ่นหัวใจ แน่นอน นี่คือเรื่องสั้นในภาษาไทยสำหรับการเล่าเสียงที่เน้นช่วงเวลาตกใจหรือไม่สบายใจ มีการเว้นบรรทัดเพื่อให้เหมาะกับการเล่าเสียง และค่อยๆ สร้างบรรยากาศตึงเครียด ผมเดินเข้าไปในบ้านของพ่อ อากาศเย็นชื้นทำให้ขนแขนลุกซู่ แสงจากโคมไฟเก่าส่องลงมาบนพื้นไม้ที่มีรอยขีดข่วน กลิ่นไม้เก่าและฝุ่นลอยอยู่รอบตัว พ่อยืนอยู่ตรงมุมห้อง เงาของเขายาวทอดไปตามผนัง ผมรู้สึกถึงความเงียบที่หนักหน่วง ทุกก้าวที่เดินเข้าไปทำให้พื้นไม้ส่งเสียงดังสลับกัน ผมพยายามเรียกพ่อ แต่เสียงของผมเงียบเหมือนถูกกลืนไปกับความมืด พ่อหันมามอง ใบหน้าของเขาเหมือนปกติแต่สายตาแปลกประหลาด เย็นและว่างเปล่า ผมรู้สึกมือของตัวเองเริ่มเย็น หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากกอก ผมพยายามยิ้มแต่ริมฝีปากแข็งเกร็ง เสียงนาฬิกาในห้องดังขึ้นทุกวินาทีเหมือนกระซิบเตือน แล้วผมเห็นเงาเล็กๆขยับอยู่หลังพ่อ มันไม่ได้เหมือนเงาที่เกิดจากแสง มันเคลื่อนไหวอย่างอิสระ เหมือนมีชีวิต ความเงียบในห้องหนาแน่นจนทำให้หายใจติดขัด พ่อขยับตัวแต่ไม่มีเสียง ร่างของเขาเหมือนแข็งเทื่อ และเงานั้นยืดตัวขึ้นเรื่อยๆ จนผมแทบไม่เชื่อสายตา ราวกับความมืดกำลังกลืนกินทุกอย่างรอบตัว ผมก้าวถอยหลัง เท้าชนกับโต๊ะไม้ เสียงกระแทกทำให้ผมสะดุ้ง แต่พ่อยังยืนนิ่ง สายตาของเขายังคงจับจ้องมาที่ผม ความรู้สึกชวนสับสนและหวาดกลัวเต็มหัวใจ ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงลมหายใจหนักๆไม่ใช่ของผม เหมือนมีใครอยู่ข้างหลัง ผมพยายามหันกลับ แต่ร่างกายแข็งทื่อ และทุกอย่างรอบตัวเริ่มพร่ามัว ถ้าคุณต้องการผมสามารถต่อเนื่องเรื่องนี้จนถึงจุดช็อกสุดขีด เพื่อให้เหมาะกับคลิปวิดีโอความยาวนาทีและสร้างพีคของความตึงเครียดแบบเต็มรูปแบบ พร้อมบรรยายเสียงที่ทำให้ผู้ฟังตกใจจริงๆ คุณอยากให้ผมทำต่อไหม แน่นอนฉันจะต่อเรื่องจากจุดที่หยุดไปและจะเขียนให้ยาวมากพอรวมถึงรายละเอียดรอบด้านการรับรู้ของตัวเอกและบรรยากาศตึงเครียดแบบช้าๆจนถึงจุดช็อกโดยจะเว้นบรรทัดทุกประโยคหรือทุกวลีเพื่อให้เหมาะกับการเล่าเสียง ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงลมหายใจหนักๆไม่ใช่ของผม เหมือนมีใครอยู่ข้างหลัง ผมพยายามหันกลับ แต่ร่างกายแข็งทื่อ และทุกอย่างรอบตัวเริ่มพร่ามัว ผมพยายามก้าวถอยหลังช้าๆ ทุกก้าวเหมือนน้ำหนักของโลกกดลงบนเท้า พื้นไม้ส่งเสียงคลืนๆทุกครั้งที่ฝ่าเท้าสัมผัส อากาศในห้องหนาแน่นราวกับมีก้อนหมอกอัดแน่นอยู่รอบตัว ผมเห็นพ่อเริ่มเคลื่อนไหวช้าๆ แต่ยังไม่มีเสียงใดออกมาจากปาก ร่างกายของเขาแข็งเหมือนหุ่นขี้ผึ้ง สายตาของพ่อจับจ้องมาที่ผม ไม่กระพริบและไม่แสดงอารมณ์ รอบห้องเริ่มเย็นลงอย่างผิดปกติ อากาศเหมือนถูกดูดออกไป ผมเห็นละอองฝุ่นลอยขึ้นแต่ไม่ตกลง เหมือนทุกอย่างค้างอยู่ในอากาศ หัวใจของผมเต้นแรงจนแทบระเบิด ปอดทำงานหนักแต่ได้ลมหายใจเพียงเล็กน้อย และแล้ว เงาเล็กที่เคยเห็นหลังพ่อเริ่มยืดออก มันเคลื่อนตัวเหมือนมีชีวิต แต่ไม่มีรูปแบบเหมือนสิ่งมีชีวิตทั่วไป ร่างนั้นบิดงอและพร่ามัว เหมือนหมึกดำลอยอยู่ในอากาศ มันเริ่มเข้ามาใกล้พ่อ และเงาของพ่อเริ่มสั่น ผมอยากตะโกน แต่เสียงหายไปในลำคอ ริมฝีปากสั่น มือเริ่มเย็นและชาที่ปลายนิ้ว สายตาพร่าเล็กน้อยราวกับมีละอองน้ำกอดรอบดวงตา ทุกสิ่งรอบตัวช้าและยืดออก เวลาเหมือนถูกดึงออกเป็นชิ้น ผมพยายามก้าวถอยหลังอีกครั้ง เท้าชนกับเก้าอี้เก่า มันล้มลงด้วยเสียงดัง แต่พ่อยังยืนนิ่ง ร่างกายของเขาเหมือนถูกยึดด้วยแรงเหนือธรรมชาติ และเงาที่บิดตัวเริ่มเลื้อยไปมารอบตัวพ่อ เหมือนมันกำลังดูดซับพลังชีวิต กลิ่นเหม็นชื้นเหมือนดินเปียกและโลหะลอยเข้าจมูก ผมไอแต่ไม่สามารถระบายออกได้เต็มปอด มือสั่นจนต้องยกขึ้นปิดปาก ข้างหลังยังมีลมหายใจหนักๆ แต่ไม่ใช่ของผม เหมือนบางสิ่งกำลังสูดอากาศจากผม พ่อขยับแขนอย่างช้าๆ แต่ไม่มีความอบอุ่นได้ออกมาจากกลางนั้น มือของเขาเริ่มชื้นเหมือนน้ำค้าง แต่ไม่ใช่น้ำ ผิวหนังเย็นเหมือนหิมะ สายตายังคงจับจ้องราวกับมองเข้าไปในหัวใจ ผมถอยมาถึงประตู พยายามดันออก แต่ประตูเหมือนติดแน่น มือที่จับลูกบิดเย็นเฉียบ และแรงบางอย่างดึงมือกลับ ทำให้หัวใจผมแทบหยุดเต้น ร่างของพ่อเริ่มสั่นรุนแรงขึ้น เงาดำรอบตัวเขาขยายใหญ่ มันเริ่มลอยขึ้นเหนือพื้น เหมือนพลังบางอย่างกำลังหลุดออกจากร่าง ผมอยากกรีดร้อง แต่เสียงติดคอ เหมือนทุกอย่างรอบตัวถูกดูดกลืนไป และแล้ว ผมเห็นดวงตาของพ่อ มันเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท ไม่มีประกายชีวิต มีเพียงความว่างเปล่า หัวใจผมกระตุก กล้ามเนื้อสั่น ผมรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกมองผ่านจิตใจ เงาดำเคลื่อนเข้ามาใกล้ และพ่อเริ่มโน้มตัวเข้าหาผม แต่ทุกอย่างช้า ราวกับเวลาหยุด มือของพ่อยกขึ้น ร่างกายของเขาเหมือนหลอมรวมกับเงาดำ และเสียงในห้องเริ่มดังขึ้น แต่ไม่ใช่เสียงปกติ มันเป็นเสียงกระซิบแผ่วเบา คำพูดที่ผมไม่เข้าใจแต่เต็มไปด้วยความโหยหา ผมพยายามกระพริบตา ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ความรู้สึกสับสนและหวาดกลัวลอยอยู่ในอากาศ ร่างของพ่อยังคงโน้มเข้าหาผม และเงาดำเริ่มเลื้อยเข้ามาในร่างของผม ผมถอยหลังไปสุดแรง ล้มลงบนพื้น เสียงไม้แตกและเสียงลมหายใจหนักๆรอบตัวผม ความมืดเริ่มเข้าปกคลุม ทุกสิ่งรอบตัวพร่ามัว ผมพยายามขยับมือ แต่เหมือนถูกก้อนหนักกดทับ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บ สายตายังจับจ้องไปที่พ่อ ร่างของพ่อเหมือนหลอมรวมกับความมืด เงาดำขยายใหญ่ขึ้น เหมือนพลังทั้งหมดของห้องรวมตัวอยู่ตรงนั้น และผมรู้สึกว่าถ้าเข้าใกล้มากกว่านี้ ผมอาจจะหายไปเหมือนเงา ผมพยายามลุกขึ้น แต่แรงดึงบางอย่างทำให้ล้มอีกครั้ง มือปัดไปที่พื้นไม้ มันเย็นจับกระดูก แต่ยังคงส่งแรงสั่นสะเทือนผ่านฝ่ามือ เสียงกระซิบเริ่มชัดขึ้น เหมือนคำพูดที่ผมไม่เข้าใจ แต่หัวใจตอบสนองด้วยความกลัว ร่างของพ่อเคลื่อนไหวช้าๆ แต่แรงดึงของเงาดำรุนแรงขึ้น และผมรู้สึกว่ากำลังถูกดึงเข้าไปในความมืดโดยไม่สามารถหนีได้ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเรื่องนี้จนเต็มความยาวประมาณตัวอักษร เพื่อให้ถึงจุดช็อกสุดขีดและสร้างความระทึกสำหรับจนจบคลิป นาทีครึ่ง คุณอยากให้ฉันทำต่อแบบเต็มตอนจบเลยไหม ได้เลย ต่อจากบรรยากาศตึงเครียดผมมาจะเขียนตอนจบของเรื่องให้ค่อยๆคลี่คลายความตึงเครียดอย่างสมจริง พร้อมความสยองแบบลึกซึ้งแต่ลงตัว และจบด้วยความรู้สึกสะท้อนใจเหมาะกับ ผมยังคงล้มอยู่บนพื้นไม้ ใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ร่างของพ่อและเงาดำค่อยๆหยุดเคลื่อนไหว เหมือนเวลาสลายไปชั่วขณะ ความมืดค่อยๆจางลง อากาศเย็นเริ่มคลายตัว เสียงลมหายใจของผมกลับมาเป็นปกติ ผมก้มมองพ่อ เขายืนอยู่ตรงนั้น เหมือนเดิม แต่สายตากลับอบอุ่น รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏบนใบหน้า มือของเขาเรียวแนบกับตัว เหมือนทุกอย่างที่ผ่านมาเป็นเพียงฝันร้าย ผมลุกขึ้นยืน ขาอ่อนแรงและมือสั่น แต่ความกลัวเริ่มจางลงทีละน้อย รอบตัวกลับมามีแสงไฟอุ่น และกลิ่นไม้เก่าเริ่มชัดเจนอีกครั้ง เสียงนาฬิกาและนกข้างนอกดังตามปกติ พ่อเดินมาหาผม วางมือบนไหล่ ความอบอุ่นแผ่ซ่านเข้ามาในร่าง ผมได้ยินเสียงเขาพูดเบาๆ ไม่ต้องกลัว ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ผมหันไปรอบห้อง ไม่มีเงาแปลกประหลาด ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ แต่หัวใจยังเต้นแรง และความรู้สึกว่าพลังบางอย่างอยู่ใกล้ตัวยังคงหลงเหลือ เหมือนมันเพียงแค่ทดสอบผม ผมมองพ่อ รอยยิ้มของเขาเป็นเครื่องเตือนใจ ถึงความรัก ถึงความปลอดภัย และถึงความทรงจำที่เราแบ่งปันกัน แม้ในช่วงเวลาที่มืดที่สุด เรายืนอยู่ด้วยกัน ไม่พูดอะไร เพียงแค่รับรู้ถึงการมีอยู่ของกันและกัน ความกลัวเริ่มจาง เหลือเพียงความอบอุ่นและความสงบ ผมหันไปมองหน้าต่าง แสงยามเช้าส่องเข้ามา พัดผ่านฝุ่นลอยในอากาศ โลกยังคงหมุนไปอย่างสงบ และผมรู้สึกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมจะไม่อยู่คนเดียว ผมยิ้มให้พ่อ และพ่อยิ้มตอบ เสียงหัวใจที่เต้นพร้อมกัน เหมือนบอกว่า เราผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ และทุกความกลัวกลายเป็นความทรงจำ ความทรงจำที่ทำให้เราเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น ผมดึงมือพ่อ เดินไปยังห้องนั่งเล่น เรานั่งด้วยกัน ฟังเสียงบ้าน และความเงียบเต็มไปด้วยความอบอุ่น แม้ช่วงเวลานั้นจะสั่นสะเทือนหัวใจ แต่ก็ทำให้ผมรู้ว่า ความรักและความผูกพัน แข็งแรงกว่าความมืดใด ๆ และความทรงจำนี้จะอยู่กับผมตลอดไป ถ้าต้องการผมสามารถช่วยปรับทั้งเรื่องให้ยาวต่อเนื่องนาทีสำหรับโดยรวมตอนตึงเครียดและตอนจบเข้าด้วยกัน พร้อมเว้นจังหวะเหมาะกับการอ่านออกเสียงและสร้างแบบเต็มรูปแบบ คุณอยากให้ผมทำชุดสมบูรณ์แบบนั้นไหม